เหรียญเต่ามังกรอภิมหาเศรษฐีหลวงปู่แสงจนทวโสวัดโพชัยตำบลก้านเหลืองอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมปี 2561 ดอกจันดอกจัน เหรียญเต่ามังกรอภิมหาเศรษฐีของหลวงปู่แสงจนทวโสถูกอธิษฐานจิตเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม พ.ศ. เสือออ่าง 2562 เวลา 9:09 น.ปัจจุบันหลวงปู่แสงมีอายุ 108 ปีและพรรษา 88 จังหวัดนครพนมในปัจจุบันเป็นที่ตั้งของพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงหลายท่าน หนึ่งในนั้นคือพระครูอุดมรังสีหรือหลวงปู่แสงจนทวโส เจ้าอาวาสวัดโพชัย ตำบลก้านเหลือง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม และอดีตเจ้าคณะตำบลก้านเหลืองหลวงปู่แสงเป็นพระป่ากรรมฐานศิษย์สายหลวงปู่เสากลตสีโล หลวงปู่มั่นภูริทัตโต สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ อ้วนติสโส และหลวงปู่สิงห์ขนตอยาคอโมนอกจากนี้ท่านยังเป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่คำพันธ์ โคสปัญโยวัดธาตุมหาชัย โดยท่านทั้งสองมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดและไปมาหาสู่กันอยู่เสมอ ประวัติหลวงปู่แสงจนทวโส ปัจจุบันหลวงปู่แสงมีอายุ 108 ปีพรรษา 88 ท่านเป็นชาวจังหวัดนครพนมโดยกำเนิด เกิดในสมัยรัชกาลที่ 6 เมื่อวันที่ 10 มีนาคมพ.ศ. ศาลา 2454 ที่บ้านโพนตูม อำเภอนาแก ตำบลก้านเหลือง จังหวัดนครพนม วัยเยาว์ของท่านดำเนินชีวิตตามแบบวิถีชนบททั่วไป จนกระทั่งเมื่ออายุ 19 ปีท่านได้บวชเณรหน้าไฟเพื่ออุทิศกุศลให้แก่คุณตาที่วัดศรีสำราญ ตำบลก้านเหลือง จังหวัดนครพนม โดยมีพระอินทร์เป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากการบวชเพื่อส่งศพคุณตาแล้ว ท่านมีความประสงค์ที่จะลาสิกขา แต่เจ้าอาวาสไม่ยอมให้ลาสิกขาท่านจึงได้ออกธุดงค์ไปยังจังหวัดขอนแก่น บ้านไผ่จังหวัดร้อยเอ็ด และอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานี โดยใช้เวลาธุดงค์ทั้งสิ้น 7 เดือนและอุปสมบทเป็นพระภิกษุโดยมีพระครูบริหารเกษมรัตน์วัดบ้านแก้งอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีเป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาว่าจนทวโส หลวงปู่แสงได้ศึกษานักธรรมจนสำเร็จทั้งตรี โทและเอกท่านเป็นพระภิกษุที่ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดตามพระธรรมวินัย มีความรู้ลึกซึ้งและความสามารถในการเทศนาอย่างแจ่มแจ้ง มีปฏิภาณและโวหารที่จับใจศิษย์หลายท่านเชื่อว่าหลวงปู่แสงสำเร็จฌานสมาบัติขั้นสูง และสามารถรู้เรื่องราวในใจของผู้อื่นได้เพียงแค่จับมือ ในด้านคาถาอาคมและอักขระเลขยันต์ หลวงปู่แสงมีความเชี่ยวชาญเป็นอย่างยิ่ง ท่านได้รับการยกย่องว่าเป็นเทพเจ้าบันดาลทรัพย์ ผู้ที่มากราบไหว้ขอพรจากท่านมักได้รับความสำเร็จตามที่ปรารถนาเสมอ วัตถุมงคลของหลวงปู่แสง วัตถุมงคลของหลวงปู่แสงได้รับการกล่าวขานว่ามีพุทธคุณครบถ้วน ทั้งในด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดและโชคลาภ